ว้าย
แค่นี้ก็ต้องโพสต์อวดด้วย
เรื่องแบบนี้มันต้องอวดด้วยเหรอ
เล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหม
เขาชอบว่าฟางอวดรวยเหมือนคนเพิ่งเคยมีเงิน
มันโชว์เงินในบัญชีมีเงินจะล้านแล้วนะ
ตัดต่อหรือเปล่า
แต่มันคือความภาคภูมิใจของเรา แล้วทำไมเราจะอวดไม่ได้อะ
รอนานไหมคะกัน
ไม่เลยครับ นี่ผมเพิ่งมาถึงเมื่อกี้ ผมดูไว้นะ เขาบอกว่าข้าวซอยไก่ที่นี่อร่อยมากเลย
มาเร็วมาเร็ว นี่หัวล้านล้านตัวดำๆไว้หนวดไว้เขานะเจ๊ชอบ <laughs> จะบอกให้ เดีย แค่มากินอาหารเที่ยงเนี่ยเดียต้องพกกระเป๋าแพงๆมาด้วยเหรอ
ก็ มัน เห่อของใหม่อะค่ะคุณแม่ เพิ่งซื้อมาใหม่เนี่ยก็ขอใส่อวดคนอื่นสักหน่อยนะคะ
พี่ป้อมกับเดียมานั่งทานด้วยกันไหมคะ
อุ้ยตายน้องฟางพี่ขอโทษพี่ไม่เห็น ฟางคือเราสองคนน่ะไม่อยากจะหารด้วยหรอกนะเพราะว่าฟางเนี่ยกินอาหารแพงๆนั่นเลยอะ
นั่นน่ะสิฟางนี่แกน่ะรายได้ต่ำนะแต่ว่ารสนิยมสูงสูงนะยะ
<laughs> แหมทำตัวเหมือนพวกเคยรวยมาก่อนนะ เดียเจ๊ว่าเนี่ยเราไปหาอะไรกินข้างนอกดีกว่านะไปหาอาหารต่ำๆกินกันดีกว่าเบื่อพวกคนรวยนะ
ไปค่ะ
ไปนะ
เพื่อนร่วมงานคุณแต่ละคนนี่ ต่างไม่ดีกันเลยนะ
คงไม่มีอะไรหรอกค่ะ เขาก็คงแซวกันขำๆอะ สั่งหรือยังคะ
เนี่ย ข้าวซอยไก่นี่เพื่อนผมมากินเขาบอกว่าอร่อยมากเลยนะ แล้วก็ราคาไม่แพงมากด้วย
ผู้ชายหัวล้าน มีเขา
สเปคเลยสิคะ
โอ้ย ใช่ ว้ายเฮ้ย อีเดียอะไรของแกเนี่ย
ก็ดูสิคะคุณแม่
โอ้ย
แค่นี้ก็ต้องโพสต์อวดด้วย
หืม สงสัยอยากจะอวดคนอื่นมึงว่ากินแต่ของแพงๆอ่ะ
ใส่ นี่ ที่บ้านไม่มีบ้านเลขที่เหรอจ๊ะถึงต้องสั่งของมาส่งที่ออฟฟิศเนี่ย
ก็วันทำงานไม่มีคนอยู่บ้านอ่ะก็เลยให้ขนส่งมาส่งที่บริษัท
หลาแต่ฉันว่านะอยากจะอวดให้ชาวบ้านชาวช่องเขารู้มากกว่ามั้งว่าตัวเองเนี่ยสั่งแต่ของแพงๆมา
ฉันไม่ได้คิดแบบนั้นสักหน่อยเรื่องแบบนี้มันต้องอวดด้วยเหรอ
ก็ขนาดแกไปกินข้าวกับผัวยังโพสต์อวดชาวบ้านชาวช่องเขาเลยไม่ใช่ไง
ฉันก็แค่ใช้ชีวิตปกติอ่ะมันแปลกเหรอ
ก็ไม่แปลกหรอกนะเพราะว่าไอ้คนที่เพิ่งรวยมาเนี่ย ส่วนมาก มันก็ทำแบบเธอนั่นแหละ
ฉันไม่ได้อยากอวดใครเลยนะทำไมสองคนถึงต้องคิดแบบนั้นด้วยอ่ะ
แหมแหม อย่ามาพูดไปหน่อยเลยก็โพสต์หน้าฟีดฉันเนี่ยมีแต่โพสต์ของแกไม่ใช่ไงเนอะแม่เนอะ
เชื่อทำเป็นอวดรวยนี่ฉันน่ะเลี้ยงผู้ชายเป็นเดือนไม่เคยอวด
สินี่ก็ กินข้าวนี่ก็กระเป๋าอะไรก็ไม่รู้อะ
เก็บกระเป๋าทำไมฟาง
เราไม่อยากใช้แล้วอ่ะรู้สึกไม่มีความมั่นใจไงไม่รู้อ่ะ
มีอะไรล่ะ เล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหม
ก็ที่ทำงานฟางอะสิเขาชอบว่าฟางอวดรวยเหมือนคนเพิ่งเคยมีเงิน แต่ฟางยอมรับนะว่ามีของดีๆหรูๆเนี่ยฟางก็อยากจะอวดอะ แต่มันทำให้ฟางไม่มีความสุขเลยอะ
แต่มันคือความภาคภูมิใจของเรา แล้วทำไมเราจะอวดไม่ได้อะ พวกเขาไม่ได้มาเห็นเหมือนผมนี่ ว่าคุณต้องทำอะไรมาบ้าง ถึงจะสำเร็จอย่างทุกวันนี้
กดสั่งกันเข้ามาได้เลยค่ะคุณลูกค้าเราเติมสต็อกให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มีชุดสีแดงบ้างไหมมีค่ะคุณลูกค้านี่เลยค่ะชุดสีแดงตัวนี้บอกเลยว่าสต็อกเยอะมากกดสั่งกันมาได้เลยนะคะถ้าใครจะเอาไซส์ S M L เรามีครบทุกไซส์ค่ะวันนี้เดี๋ยวพังทำราคาพิเศษให้ด้วยค่ะ
ที่ผ่านมาคุณทำงานไม่หยุดพักเลยทุกเวลาของคุณมันมีค่าเสมอ
นี่เลยค่ะชุดสีแดงถ้าอยากได้กดสั่งได้เลยนะคะเดี๋ยวพังแพ็คให้วันนี้แล้วก็ส่งให้วันนี้เลยค่ะรับรองว่าพรุ่งนี้ได้เอาไปใส่สวยแน่นอนค่ะ ได้ค่ะเสื้อยืดอีก10ใช่ไหมคะ รอบนี้สั่งเสื้อผ้า10ล็อตขอลดเหรอคะ ได้ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวฟางทำราคาพิเศษให้เลยค่ะ ได้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณไม่หยุดทำงานแม้จะมีงานประจำแล้วแต่ก็ยังหางานเสริมเพิ่มรายได้ให้ตัวเองด้วย ฟาง กินข้าวหน่อย
ขอบคุณนะ10 ล็อตโอ้ย
หิวแล้วสิเนี่ย เห็นทำงานไม่หยุดเลย
เออกัน เดี๋ยวตอนบ่ายกันไปส่งผ้ากับพาหน่อยนะ
โอ้โห นี่ฟางไม่คิดจะพักเลยเหรอ ตื่นมาทำงานตั้งแต่ตี 4แล้วนะ
พักไม่ได้หรอกกัน เดี๋ยวตอนเย็นก็ต้องไลฟ์อีก
โอเค โอเค
ของคุณปราณีอีก20ตัว
ฟางต้องเหนื่อยและพยายามแค่ไหน จนจะมีอย่างทุกวันนี้ มันไม่แปลกเลยนะ ที่ฟางจะภูมิใจและอยากจะอวดความสำเร็จของตัวเองบ้างเนี่ย
จริงด้วย กว่าจะมีวันนี้ก็เหนื่อยอยู่เหมือนกัน
เห็นไหมล่ะ แล้วเราจะแคร์คำพูดของคนพวกนั้นเพื่ออะไรอ่ะ คนที่เห็นเรามีความสุขไม่ได้ คนที่ไม่เคยยินดีกับความสำเร็จของเรา คนพวกนั้นน่ะเป็นพวกขี้อิจฉานะ
แต่เขาก็อาจจะไม่ชอบไงที่เราอวดแบบนี้อ่ะ
อย่าไปสนใจสิ เรามีดีให้อวด ผมเห็นทุกอย่างที่คุณทำ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้มาเนี่ย คุณสมควรได้รับมัน
ขอบคุณนะกันที่พูดให้ฟังมั่นใจอีกครั้งอ่ะ
อย่าไปสนใจเลยนะ กับคำพูดของคนที่ไม่ได้ช่วยเราหาเงินนะ สะพายไปทำงานพรุ่งนี้เลย
เดีย
อืม
นี่เจ๊ว่าเดียไปหาจักษุแพทย์เถอะที่เดียบอกว่างอกอะมันไม่ใช่หนังกะโหลกเธอไง
หนังกะโหลกอะไรคุณแม่
ก็ดูสิขาวหมดแล้ว
ว้ายตายแล้วกระเป๋าใบใหม่แล้วเหรอเนี่ยรวยเนาะ
รางวัลชีวิตอะ
เหรอรางวัลชีวิตเหรอ <laughs> ขายเสื้อผ้าได้กี่บาทเชียวทำเป็นอวดรวยสร้างภาพปะจ๊ะ
อยากรู้ว่าได้เงินเพิ่มเท่าไหร่ก็ลองไปทำดูเองสิคะ พัสดุมาส่งอ่ะ เดี๋ยวขอไปเอาของก่อนนะ
เชอะ พัสดุมาส่งนะเดี๋ยวไปเอาของกันนะส่งผ้าป่าไม่ว่า นี่เมื่อคืนน่ะแกเห็นที่ตอนมันลงเฟซไหมมันโชว์เงินในบัญชีมีเงินจะล้านแล้วนะ
ตัดต่อหรือเปล่า ของแบบเนี้ยใครๆก็ทำได้
แสดงว่าแกไม่เชื่อมันใช่ไหม
ก็ใช่นะสิ ขายของคนดูไม่เท่าไหร่ จะได้เงินสักเท่าไหร่กันเชียว ที่เห็นใช้ของแพงๆเนี่ยก็ซื้อผ่อนทั้งนั้นอะ
ของปลอมที่ไม่ว่า นางงามตลาดนัด หงอกเยอะนะเราอะ
มันเครียดทำงานเครียด
แถวบ้านเรียกหัวล้าน
คุณแม่คุณแม่ก็ไม่ต่างกันหรอกค่ะ
เอ้า ตายดูสิร้านที่ไหนจ๊ะ
ไม่ล้าหรอกค่ะ งอกเต็มหัวแล้วค่ะ
ตบหายกระเทยซะนี่
ผมว่าไปโครงการนี้ดีไหม อยู่ใกล้ที่ทำงานของฟางด้วย
อืม ฟังว่าเอาโครงการใหม่ดีกว่าบ้านเดี่ยวแถมมีส่วนลดเยอะด้วยนะ
โอเค งั้นตามใจฟางเลยแล้วกัน ก็ฟางเป็นคนหาเงินนี่
พูดอะไรอย่างนั้นเล่ากันเองก็ช่วยฟางมาตลอดแถมยังเป็นคนให้ทุนฟางมาด้วยนี่
แต่ฟางก็เก่งนะ ทุนหลักแสน ใช้เวลาต่อยอดแค่2-3 ปีก็มีเงินหลักล้าน ผมภูมิใจในตัวคุณจริงๆ
หลักล้าน
เพื่อเปลี่ยนใจ
มันรวยด้วยจริงๆนี่หว่า
ฉันไม่เชื่อ
นี่ ฉันสาบานได้เลยถ้าฉันโกหกนะให้ฟ้าผ่าแกตายเลยอะ ฉันจะบอกอะไรให้นะว่าฟางกับสามีมันเนี่ยรวยมากทรัพย์สินมหาศาลที่มันไม่เคยบอกเรานะมันปกปิดไว้ตลอดเลยนะ นี่นางเดีย แกลดอคติลงเปิดสมองให้กว้างเปิดหูเปิดตารับรู้อะไรบ้างสิ พูด โอ้ยน้องฟางนวดนางฟ้าเสด็จลงมานะเนี่ยฟาง ฟางสวยมากเลยอะ ดูสิกระเป๋านี่เหมาะกับฟางมากเลยนะ
ขอบคุณนะคะพี่ป้อม
ค่ะ คือฟางรวยขนาดเนี้ย ฟางไม่คิดจะปล่อยเงินกู้บ้างเหรอคือพอดีตอนนี้นะพี่ ต้องการใช้เงินอะ
ฟางไม่ได้ปล่อยกู้ค่ะ
ฟางขายเดือนหนึ่งเป็นแสนๆเลยนะฟางไม่คิดจะปล่อยจริงเหรอ
ฉันไม่เชื่อหรอกนะ ถ้าเกิดว่าแกกิจการดีขนาดนั้นเนี่ย จะมาทำงานที่นี่อยู่ทำไมอะ
ฉันก็เพิ่งจะลาออกวันนี้เนี่ยแหละ เพราะว่าฉันจะไปเปิดกิจการส่วนตัวน่ะ พี่ป้อมเขาพูดถูกนะ ร้านเสื้อผ้าของฉันเนี่ยกำไรดีมากเลย ฉันก็เลยคิดว่าอยากจะมีกิจการเป็นของตัวเองอ่ะ เพราะว่ากำลังรุ่งเลยอะ
เป็นไงล่ะนางเดีย แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าฟางเนี่ยเขารวยจริง แล้วเขาเนี่ย น่าชื่นชมที่สุดเลยอ่ะ
ขอบคุณที่ชมนะคะ
จ้า
แต่ไม่จริงใจก็ไม่ขอรับไว้ค่ะ ฟังดูนะคะว่าพี่ป้อมมีเจตนาอะไรอ่ะ แต่พี่ป้อมอย่าหวังเลยค่ะเพราะว่าฟังไม่ให้ใครยืมเงินทั้งนั้นอ่ะ
ทำเป็นพูดเยอะแยะ ไม่มีให้ยืมมากกว่ามั้ง
ถ้าแกจะคิดอย่างนั้นแล้วแกมีความสุขก็แล้วแต่แกเลยนะ ไปก่อนนะ อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ฉันยังมีความสำเร็จอีกเยอะแยะไปหมดเลยที่ไม่ได้อยู่อวดแกอะยังไงแกก็ คอยติดตามฉันด้วยนะ แล้วแกก็อย่าลืมพกยาดมด้วยล่ะฉันกลัวว่าแกจะอิจฉาฉันจนเส้นเลือดในสมองแตกตายอ่ะ ฝากแม่แกด้วยนะ
เป็นไงล่ะเดีย อีสมองกวงไม่รู้จักแหกหูแหกตาดูบ้างบอกแล้วว่ามันรวยจริงๆ
เงียบไปเลยนะคะคุณแม่ทำไมคะตอนเด็กๆเนี่ยคุณแม่ของคุณแม่เนี่ยเขย่าคุณแม่แรงไปเหรอคะคุณแม่ก็ไม่มีสมองเหมือนกันนั่นแหละค่ะ
โอ้ไม่มีสมองอะไรนี่ฉันแหกหูแหกตาดูหมดเลย ตบ
นี่ก่อนที่คุณแม่จะมาบอกให้คนอื่นแหกตาเนี่ยนะคะคุณแม่ลองแหกตาดูหรือยังคะยังด่ามันอยู่กับหนูอยู่เลยค่ะ
แหกตาหมดแล้วข้างล่างก็จะแหกแล้วจะดูไหม
ว้ายไม่ดูหรอกค่ะ
ปากดีนี่จะทำเมียแม่งเลย
กระเทยเท่า อย่าเข้ามานะ
อุ๊ย ตายฉันลืมตัวอารมณ์ชั่ววูบ
ชีวิตของคุณคือบทประพันธ์ที่คุณเป็นคนเขียนขึ้นมาเอง ไม่จำเป็นต้องอธิบายทุกบรรทัดให้คนอื่นเข้าใจ อย่าให้คำพูดของคนอื่นมากำหนดคุณค่าในตัวคุณ เราย่อมรู้ตัวเราดีที่สุด จงใช้ชีวิตต่อไปในรูปแบบที่คุณอยากจะเป็น ฉันไม่ได้อยากอวดใครเลยนะ
มีแต่โพสต์ของเธอของแก
ก็ที่ทำงานฟางอะสิ เขาชอบพูดแล้วฟางแขวะเขา เอ้ย แขวะเขา
หนูไม่ พ่ออะตูดตูดตูดเนี่ย
อ๋อ